มีแต่แนวมันเหม็นหมดเนี่ย โจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะ สวัสดีครับกลับมาพอกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับวันนี้พอดีสิพามากินส้มตำครับ <laughs> ส้ม ส้มตำส้มตำแซ่บๆกับพ่อใหญ่ได้ครับวันนี้มามาครับมา <coughs> นี่ส้มตำ ส้มตำบักฮุงเฮิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ เป็นตาแซ่บเด้บัดนี้ อืม อืม โอ้แดงจึงคืงเลยบัดนี้ ป๊าด อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแซ่บนัว มื้อนี้ก็มี <laughs> นี่ บักเหม็นบักสตอ บักสตอ บักสตอพี่น้องโรยบักสตอเลยนี่ เหม็นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ ผักขา หรือว่าชะอม นี่ผักเหม็นเหม็นสองอย่างเลยมื้อนี้ กินกับนมจีนคือเก่าพี่น้อง <laughs> มีหน่อไม้นำ ผักกาด อ๋อแมงวันมาแล้วมันสิกินอยู่บ่ส้มตำแมงวันนี่ นี่แหละมื้อนี้ตัวกับนมจีน แทนข้าวเหนียว อืม อืม มามาพี่น้องมามื้อนี้แซ่บๆกับพี่ตำเลยมื้อนี้จวดจาด แซ่บนัวแซ่บนัวโอ้นี่ <laughs> ขาดบ่ได้ โอ้ <laughs> แตกทั้งไหนนำมันนี่ อืม โรย กรอบแกบกรอบแกบ แคบหมู หมูเอาเบิ้งมานี่ เอา ตำถาด <laughs> ตำถาดตำปลา ตำอิหยังก็ เอาแล้วแต่กินมาไหมกินเลยโอ้มาครับอันนี้ <laughs> มาแซ่บๆกูจะตำเลย กินเลย <coughs> ตำบักหุ่งเฮิมคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆกูจะตำด้วยครับ ตำบักหุ่งเฮิมคือเก่าใส่มือคือเก่า ซัดของเหม็นก่อนเลย อืมอืม บักสตอปลา บักแข้ง บักแข้งหรือว่าบักเขือพ่วงพี่น้อง อืม อืม นี่กับเน้นคือกัน <laughs> บักผักขา โอ้ยน้ำมันแก่ครับพี่น้อง กัดเข้าไปปักปากเลย มันสีบ่งามคือซื้อมาจากตลาดครับผักขาอันนี้อยู่ข้างบ้าน อันนี้ครับบักผักแวนเบิง อืม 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 กรอบน้ำเผ็ดน้ำ โอ้เผ็ด เอา อืม สัตว์ อืม มันสิเอาให้ได้ได้บางวันเนี่ย จับกินเลยบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งเฮิม แคบหมู แก้มสตอ ของเหม็น แก้มผักขาก็ของเหม็นคือกัน <laughs> มีแต่แนวมันเหม็นหมดเลย อ๋อเผ็ด อืมแดด อืม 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 อืมเอา แซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูตำบักหุ่งเฮิม กับสตอ ผักขาของเหม็นพี่น้อง กินกับนมจีนกับบักแคบหมูมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้ไปแล้ว <laughs> แซ่บ